สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องรถยนต์ฟ้าใสค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมรถยนต์มือสอง สภาพดีๆ ราคาไม่แพงกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งการติดตามนั้นจะทำให้มีกำลังใจที่จะนำคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ มานำเสนอทุกๆวันค่ะ จัดโปรโมชั่นรถเข้าใหม่ 24 ชั่วโมง ระยะเวลาโปรโมชั่น เริ่ม 21 ธันวาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา Mitsubishi Triton เครื่อง 2.4 ปี 2013 ขายเงินสดราคา 69,000 บาท กระบะ Single Cab กระจกมือหมุน เครื่องเล่นจอทัชสกรีน คิ้วกันสาด ล้อแม็ก รถพร้อมใช้งาน เครื่องเกียร์ดี เอกสารครบ ดูรถและทดลองขับได้ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ติดต่อเซลล์ add ไลน์ 0952189676 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ